สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้นะคะ จะพามาเพาะต้นกล้า บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ แต่ว่าคลิปของป้ากิ๊กก็เคยทำไปแล้ว แต่วันนี้เพาะต้นกล้าผักชีค่ะ ก็เคยทำไปแล้วนะคะ เพาะต้นกล้าผักชีในถาดหลุม แต่ว่าช่วงนี้ผักชีงอกยากมาก ป้ากิ๊กก็เลยมาคิดสูตร การผสมดินเพาะต้นกล้าใหม่ ก็ปรากฏว่าทำแล้วได้ผล เดี๋ยวจะเพาะให้ดูแล้วก็จะดูของจริงด้วยว่า ได้ผลยังไงงอกขนาดไหนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ป้ากิ๊กปลูก ถ้าสมมติว่าไม่เพาะต้นกล้าก่อนนะคะ เอาหว่านลงที่กระถาง ภาชนะที่เรามี เขาก็งอกนะคะ งอกขึ้นมาเต็ม แต่แป๊บเดียวค่ะ ยุบเลยค่ะ เหลืออยู่นิดหน่อย คือคล้ายๆกับว่าค่อยๆจะเน่าไปอากาศมันชื้น ในอากาศชื้น แล้วก็ผักชีส่วนมากจะปลูกหน้าหนาวจะงามมากเนาะ ช่วงนี้ผักชีแพง เพราะว่าปลูกยากมากๆค่ะ เน่าเป็นแถบเป็นแถบแล้วก็เหลือนิดหน่อย รู้สึกว่าป้ากิ๊กก็จะไปเพาะไปเพาะอยู่สองครั้ง แต่ว่ามันไม่ได้ผล แล้วก็กุ้มใจว่าทำไมผักชีช่วงเนี้ยเราจะไม่มีกินแล้วนะ นี่นะคะ เพาะในลังโฟม ขึ้นนิดเดียวค่ะ เน่าหมดเลยค่ะ เน่าเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมแล้วขึ้นนิดเดียว พอขึ้นนิดเดียวอันนี้ก็เลี้ยงได้มาประมาณนี้ สรุปแล้วก็คือไม่แน่นหนาได้นิดเดียวค่ะ หว่านไปเยอะแยะ แล้วก็ในรังใหญ่อันนี้ไม่ได้ยกมานะคะ ก็ขึ้นเป็นหย่อมๆเหมือนกันค่ะ เน่าตายเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ป้ากิ๊กก็เลยมาคิด วิธีว่าเอามาเพาะกล้าก่อนดีกว่า เพาะใส่ถาดหลุม ทีนี้สูตรการเพาะต้นกล้าในถาดหลุม ก็มาคิดสูตรขึ้นมาอีกนะคะ บางคนอาจจะยุ่งยากก็พลิกแพลงเอาก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะผสมดินให้ดูนะ เอาตัวนี้ออกไปก่อนก็แล้วกัน ตัวนี้นะคะ เป็นพีชมอสค่ะ เดี๋ยว ค่อยบอกกันแล้วกันนะคะ ถ้าใครไม่มีตัวนี้ ป้ากิ๊กจะใช้สอง สอง สองชามก็หมายความว่าเอาคิดซะว่าเป็นหนึ่งส่วนนะคะ อ่ะ อันนี้หนึ่งส่วน นะ พีชมอสหนึ่งส่วน ส่วนของใครจะใหญ่จะเล็กอะไรก็ ก็ตวงเอาก็แล้วกันนะคะ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็ขุยมะพร้าวอีกหนึ่งส่วนค่ะ เนี่ย หนึ่งในการตวงแบบนี้นะคะ เนี่ย อย่างละสองก็เท่ากับอย่างละหนึ่งนั่นแหละ เรามีที่ตักเล็กเนาะ ก็เลยตักสองครั้ง เนี่ย คืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาจนเนียนละเอียดเลยนะคะ ที่จริงบางคนเขาก็บอกว่าพิสมอสอย่างเดียวก็ได้ แต่ก็เปลือง เปลืองแล้วบางทีก็เก็บความชื้นได้เยอะเกิน คือจะฉ่ำอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ อันนี้หน้าฝน ป้ากิ๊กก็เลยเอาขุยมะพร้าวนี่แหละใส่ไป แล้วก็ได้ผลดีค่ะ เราก็จะ ขยี้เข้ามาอย่าอย่าให้เป็นก้อนๆนะคะ ทั้งขุยมะพร้าวทั้งพิสมอส เราต้องให้ละเอียดเลยค่ะ ถูถูถูขยี้ขยี้ให้ละเอียดเลย ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็เอาใส่ในถาดหลุม ว่างๆก็นั่งขยี้ดีๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงในถาดหลุมนี่เลยนะคะ ถาดหลุมก็จะมีรูอยู่แล้วค่ะ เราไม่ต้องไปทำอะไรเขา เราซื้อมาก็จะมีรูอยู่แล้ว เราก็ใส่ไปนะคะ ใส่ไป ส่วนเมล็ดผักเราก็ต้องแช่ให้ออกรากก่อนนะ อันนี้ป้ากิ๊กก็จะไม่ไม่พูดหลายขั้นตอนเนาะ เมล็ดผักก็แช่ให้ดูหลายครั้งละ แช่แล้วก็บ่มผ้าไว้ พอรากออกนิดๆ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เราก็จะเอามาปลูกเลยอย่างนี้แหละ อ้าว ใครเพาะไม่ขึ้นก็ลองไปเพาะดู บางทีป้ากิ๊กทำช้าก็ต้องตัดคลิปไปนะคะ บางคนก็บอกว่าไม่เห็นขั้นตอนนั้นขั้นตอนนี้ก็เหมือนเหมือนกันค่ะ ทำนิดๆหน่อยๆ บางคนเขาก็ไม่อยากดู ไม่อยากดูเราทำอะไรยาวๆ พูดยืดยาวนิดนึงเขาก็ จะขัดใจละ ไม่พอใจละ ป้ากิ๊กก็อยากจะพูดให้เข้าใจเนาะ คนทำปลูกผักเนี่ย บางคนไม่เข้าใจ คนเขาอยากดูเขาก็คอมเมนต์มาถาม แต่บางคนก็โอ้ยรำคาญพูดมาก ที่จริงคนทำเนี่ยก็ไม่อยากพูดมากหรอกค่ะ อยากพูดสั้นๆจบไวๆ แต่ว่าคนเขาไม่เข้าใจ เอาโอเคนะคะ ดูเมล็ดผักนะคะ ช่วงนี้งอกช้าจริงๆค่ะ งอกยาก แช่หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เอามาห่อผ้าไว้ของป้ากิ๊กได้สี่คืนค่ะ สี่คืนเราก็จะนำมาปลูกละ เห็นค่ะ รากขาวๆนิดๆหน่อยๆก็โอเคนะคะ ทีนี้ก็ปลูกธรรมดาทั่วๆไปค่ะ เจาะหลุมเจาะหลุม แล้วก็หยอดลง สามเมล็ดสี่เมล็ดใส่ไปนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็กลบ เนี่ยมันมีหลุมอยู่แล้วเราก็กลบกลบ หรือไม่ก็เราก็จะเอาดินของเราเนี่ยกลบไปอีกก็ได้นะคะ กลบ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะจำหลุมไม่ได้ จะทำให้ดูแค่นี้ค่ะ แค่นี้ นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็รดน้ำเก็บไว้ที่ร่มรำไร อย่าเอาไปโดนฝนนะคะ ช่วงนี้ฝนตก เสร็จแล้วก็งอกขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวจะให้กล้องจับถาดอื่นนะคะ อันนี้ปลูกก่อนถาดอื่นเขาสักวันสองวันคือไล่ๆกันค่ะ บางทีป้ากิ๊กก็ ชุดเดียวกันนี่แหละ หยอดหยอดเสร็จเอามีธุระเอาไว้ถาดเดียวก่อนอีกอันนึงเก็บไว้รุ่งขึ้นก็มาหยอดต่อ ก็เลยโตไม่เท่ากัน เดี๋ยวจะให้ดูถาดต่อๆไปนะคะ อันนี้ก็คือ หยอดไล่เลี่ยกันค่ะ แล้วก็เอาไว้ที่ร่มรำไร แต่เมื่อคืนนี้ไม่ได้เก็บจากในสวนมาฝนตกก็ล้มระเนระเนระนาดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเพาะในถาดหลุมแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ โอกาสที่เขาจะล้มก็ ก็มีน้อยนะคะ เพราะว่าเราเจาะลงไปลึกๆ แล้วหยอดเมล็ดลงไปลึกหน่อยเนาะ เวลาเขางอกขึ้นมาต้นก็จะแข็งแรงอย่างนี้ค่ะ เนี่ยเวลารดน้ำก็ถนอมถนอมหน่อยนะคะ เอาขวดเนี่ยหยอดหยอดไปที่โคนเขา เลี้ยง จนออกใบจริง แล้วเราก็ย้าย เดี๋ยวเราจะย้ายตรงนี้ปลูกเลยค่ะ อันนี้นะคะ มีใบจริงออกมาอย่างเงี้ย เราก็ย้ายปลูกได้แล้วค่ะ แข็งแรงดีแล้วประมาณนี้นะคะ ถ้าโตกว่านี้รากเขาก็จะไปชนกับข้างล่าง รากจะขดจะงอก็จะไม่โต เอาแค่นี้พอนะคะ ใบจริงออกปลายปลายอย่างเงี้ย เสร็จแล้วดินที่จะปลูก อันนี้เป็นดินธรรมดาแล้วนะคะ ที่เราปลูกผักทั่วๆไปค่ะ ที่ป้ากิ๊กบอกว่าผสมไว้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งทุกอย่างนะคะ ดิน ขุยมะพร้าว แกลบดำ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกที่ป้ากิ๊กใช้ก็คือขี้วัวนะคะ อย่าเพิ่งไปเอาขี้ไก่นะ เดี๋ยวผักรากผักจะเปื่อยจะเน่าหมดค่ะ เพราะว่าต้นเขายังอ่อนแอมาก แล้วก็ข้างล่างนะคะ เจาะรูระบายน้ำให้ดีๆค่ะ เจาะรูระบายน้ำใส่เปลือกมะพร้าวสับ หรือว่าเปลือกถั่วเปลือกอะไรก็ได้นะคะ ที่มี กันดินลงไปอุดตามรูให้เขาระบายน้ำดีๆค่ะ แล้วก็เติมดินลงไปปลูกได้เลยนะคะ อย่างเงี้ยโอกาสที่จะรอดมีเปอร์เซ็นต์โตง่ายรอดง่ายไม่ตายแล้วค่ะ เนี่ยตักออกมาอย่างนี้นะคะ ก็มาปลูกได้เลย เนี่ย ไม่บอบไม่ช้ำ วางลงไปเบาๆ อันนี้คือเนะปลูกผักชีหน้าฝนนะคะ เนี่ยรากยาวเฟื้อยเห็นไหม ถ้าเราไม่ออกเขาก็จะไม่โต มีใบจริงก็ย้ายได้เลยค่ะ อ่าอย่างนี้เห็นไหมคะ ราก โอ้โห ยาวเฟื้อยเลย เนี่ย ราก ย้ายมาปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาลักษณะนี้แป๊บเดียวก็จะโตขึ้นมาเต็มกะละมัง เขาก็ต้นเขาโตใบเขาก็จะแผ่เข้ามาหากันเองค่ะ วิธีรดน้ำอย่าใช้บัว เส้นใหญ่ๆรดนะคะ เอาเส้นเล็กๆรดตามเนี่ยเอาลงบริเวณโคนต้นเขา ไอ้ที่เจาะนี่ก็ไม่ค่อยจะดีละ เนี่ย พยายามเอาลงที่โคนต้น เดี๋ยวจะขอพูด เรื่องต้นกล้าในถาดสักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นดินธรรมดา รดได้วันละหนึ่งครั้ง หรือว่าเว้นสักหน่อยก็ได้ถ้าอากาศชื้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้ป้ากิ๊กผสมให้ดู ถ้ามีความชื้นไม่ต้องไปรดน้ำเขาเก็บความชื้นได้ดีมากเลยค่ะ อาจจะรดน้ำวันเว้นวันไปเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ คือไม่ต้องขยันรดน้ำเรามาดูแล้วมาหยิบดู ดินเขาเปียกก็ไม่ต้องรดนะคะ ก็มีความชื้นชื้นมากๆ คือปล่อยเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะ เขาไม่ตายค่ะ ให้น้ำมากก็จะเปื่อยจะเน่า นะคะ เนี่ย ผักชีนะคะ ถ้าล้ม ล้มนะ มีโอกาสที่จะ ตายมาก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ฟื้นยากมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ล้ม เวลาเขางอกขึ้นมาสูงๆอย่างเงี้ยให้เอาดินนะคะ ดินเพาะของเราเนี่ยมาพอกไว้ค่ะ เนี่ยป้ากิ๊กก็เอามาพอก พอกไว้นะคะ อย่าให้เขาล้ม มาประคองไว้ ถ้าล้มคือบอกไว้ก่อนค่ะ เช้า ล้มตอนเย็นเช้ามาเปื่อยเลยค่ะ ตายเลยค่ะ ลุกไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่า ลำต้นของเขาเนี่ยจะหักลงไป พอหักน้ำก็มาเลี้ยงที่ปลายยอดไม่ได้ ตรงโคนที่หักตรงเนี้ยก็เน่าค่ะ พับไปเลย เพราะลำต้นเขาอ่อนมาก ล้มหลุมไหนตายหลุมนั้นค่ะ ไม่เหลือ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้เขาล้ม รดน้ำที่โคนนะคะ แล้วก็อย่าให้ชื้นแฉะมาก ก็คอยดูเอากันแล้วกันนะคะ พอโตแล้วก็โอเคเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เน้นการเพาะเมล็ดนะคะ คลิปนี้ก็คือเน้นการเพาะเมล็ดผักชี ให้รอดนะคะ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือ น้อยมากที่จะไม่งอก ในหนึ่งถาดหลุม หกสิบ หลุม อาจจะไม่งอกสักหนึ่งหลุมสองหลุมนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้แน่นอนเพราะว่าทดลองให้ดูแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ